โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างในการคำนวณค่าไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยกันบ้างนะคะ โดยข้อนี้นะคะ โจทย์เนี่ยบอกว่าบ้านเช่าหลังหนึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าในเดือนพฤศจิกายนไป สองร้อยห้าสิบ หน่วย จงหาว่าในรอบเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่นะคะ โดยกำหนดให้ค่า เอฟ ที ของเราเนี่ยเท่ากับลบ สิบเอ็ดจุดหก สตางค์ต่อหน่วย โอเคค่ะ มาเริ่มกำหนด อ่า เริ่มคำนวณกันเลยนะคะ เริ่มจากโจทย์นะคะ กำหนดให้พลังงานไฟฟ้านะคะ เท่ากับ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็ให้ค่า เอฟ ที นะคะ เท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุดหก สตางค์ต่อหน่วย โจทย์นะคะถามว่าจะต้องชำระค่าไฟเท่าใด โจทย์ถามโอเค โจทย์นะคะ กำหนดให้เราเนาะ พลังงานไฟฟ้าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ หน่วย ค่า เอฟ ที เท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย โจทย์นะคะ ถามว่าเราจะต้องชำระค่าไฟเท่าใด เอาละค่ะ เริ่มจากขั้นที่หนึ่งเลย ขั้นที่หนึ่งนะคะ คำนวณค่าไฟฟ้าฐานค่ะโอเค เราจะคำนวณค่าไฟฟ้าฐานนะคะ โดยเราจะต้องไปเปิดจากในตาราง แต่เราจะต้องดูก่อนว่าโจทย์ของเราเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยไหม โอเค โจทย์ของเรานะคะ เกิน สองร้อยห้าสิบ หน่วย แสดงว่าเราจะต้องใช้ตารางหน้านี้เนาะ ก็คือ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแรกนะคะ จะต้องจ่ายค่าไฟเท่ากับ สามจุด สองสองสี่แปดสี่ ค่ะ แล้วก็อีก สองร้อยห้าสิบ หน่วยถัดมานะคะ เราก็จะต้องจ่าย ก็คือตั้งแต่หน่วยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สองร้อยห้าสิบ เราจะต้องจ่ายค่าไฟนะคะ เท่ากับ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด โอเค หน่วยที่หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือเราใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะคะ คูณกับค่าไฟหน่วยละ สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วย โอเค ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก บาท ต่อมานะคะ หน่วยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบ หน่วย เราจะใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วย ซึ่งหน่วยละ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย อ่ะ ต้องจ่ายค่าไฟเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด บาท ดังนั้นนะคะ ค่าพลังงานไฟฟ้าก็จะเท่ากับ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก เนี่ย บวกกับ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ก็จะเท่ากับ เก้าร้อยเก้าจุดสี่สี่ บาทค่ะ แล้วก็ค่าบริการรายเดือน และค่าบริการรายเดือนนะคะ อีก สามสิบแปด บาท สามสิบแปดจุดสองสอง บาทค่ะ สามสิบแปดจุดสองสอง บาท ที่เราใช้ค่าบริการรายเดือนนะคะ เป็น สามสิบแปดจุดสองสอง ก็เนื่องมาจากว่าเราใช้ค่าไฟเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ดังนั้นนะคะ ค่าไฟฐานของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ ค่าไฟฐาน ก็จะเท่ากับค่าพลังงานไฟฟ้าบวกกับค่าบริการ ก็จะเท่ากับ เก้าร้อยเก้าจุดสี่สี่ บาท บวกกับ สามสิบแปดจุดสองสอง บาท ก็เท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุด หกหก บาท นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเฉพาะขั้นที่หนึ่งเนาะ โอเค งั้นเราจะไปดูขั้นที่สองต่อเลยนะคะ ขั้นที่สองนะคะ หาค่าไฟฟ้าผันแปรค่ะ เอฟ ที ของเรานะคะ เท่ากับลบสิบเอ็ดจุดหก สตางค์ต่อหน่วย คราวนี้เรานะคะจะคำนวณหาค่าไฟฟ้าผันแปรนะคะ ได้จากค่าไฟฟ้าผันแปร เท่ากับจำนวนพลังงานไฟฟ้า คูณอยู่กับค่า เอฟ ที จอจานนอหนูนะคะ ก็คือจำนวน พอพานจุดนะคะ ก็คือพลังงาน อ่ะ โอเค เราจะหาได้จากสูตรนี้นะคะ ค่าไฟฟ้าผันแปรเท่ากับจำนวนพลังงานไฟฟ้าคูณด้วยค่า เอฟ ที อ่ะ พลังงานไฟฟ้าเนี่ย เราใช้ไปในเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็คือ สองร้อยห้าสิบ หน่วย คูณอยู่กับค่า เอฟ ที ก็คือ ลบสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย โอเค ก็จะได้ออกมาเป็น ลบสองพันเก้าร้อย สตางค์ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยของสตางค์นะคะ ให้อยู่ในหน่วยของบาท ก็คือ หนึ่ง บาท เท่ากับ หนึ่งร้อย สตางค์ หนึ่งบาท เท่ากับ หนึ่งร้อย สตางค์ แสดงว่าก็จะได้ออกมาเป็น ลบ สองพันเก้าร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย หน่วยของเราก็จะอยู่ในหน่วยของบาท คำตอบก็คือลบ ยี่สิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นที่สองเนาะ ต่อมานะคะเป็นขั้นที่สามค่ะ การคำนวณหาค่าภาษีมูลค่ามูลค่าเพิ่มนะคะ ขั้นที่สาม คำนวณหา ค่า ภาษี มูลค่าเพิ่ม เรานะคะสามารถหาได้จาก ค่าไฟฟ้าฐานบวกกับค่าไฟฟ้าผันแปรแล้วก็คูณกับ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย นะคะ ค่าภาษี มูลค่าเพิ่ม เท่ากับ ค่าไฟฟ้าฐาน บวกกับ ค่าไฟฟ้าผันแปร คูณด้วย เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย นะคะ โอเค ค่าไฟฟ้าฐานของเรานะคะ เราคำนวณออกมาในตอนแรกใช่ไหมคะ ขั้นที่หนึ่งเนี่ย ก็คือได้ออกมาเป็น เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก บาท บวกอยู่กับค่าไฟฟ้าผันแปร ก็คืออันที่สองเนาะ ก็คือลบกับ ยี่สิบเก้า บาท จากนั้นนะคะ คูณด้วย เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย โอเค คำตอบนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าร้อยสิบแปด เอ้ย ได้ออกมาเป็น เก้าร้อยสิบแปดจุดหกหก บาท คูณอยู่กับ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย นะคะ คำตอบนะคะ เท่ากับ หกสิบสี่ จุดสามหนึ่ง บาท ดังนั้นนะคะ เราจะต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยเท่ากับ เราจะต้องจ่ายค่าไฟเท่ากับค่าไฟฟ้าฐาน บวกกับค่าไฟฟ้าผันแปร บวกกับค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม โอเค ค่าไฟฟ้าฐานของเรานะคะ ก็คือ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก บาท บวกกับค่าไฟฟ้าผันแปรก็คือ ลบ ยี่สิบเก้า บาท บวกกับค่าภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ หกสิบสี่จุดสามหนึ่ง บาท โอเค คำตอบนะคะได้ออกมาเป็น เก้าร้อยแปดสิบสองจุดเก้าเจ็ด บาทค่ะ โอเคค่ะ เรามาสรุปกันอีกรอบนึงนะคะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้พลังงานไฟฟ้าคือ สองร้อยห้าสิบ หน่วย ค่า เอฟ ที นะคะ เท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุดหก สตางค์ต่อหน่วย โจทย์ถามหาว่าเราจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเนี่ยเท่าไหร่ โดยขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องคำนวณค่าไฟฟ้าฐานออกมาก่อน โดยในหน่วยที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ก็คือเราใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะต้องคูณอยู่กับ สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วย เราก็จะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก บาท แล้วก็หน่วยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบ ก็คือเราใช้ไป หนึ่งร้อย หน่วย คูณอยู่กับค่าไฟก็คือ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย ก็คือจะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด บาท แล้วก็ค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก บวกกับ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด คำตอบก็คือเป็น เก้าร้อยเก้าจุดสี่สี่ แล้วก็ค่าบริการรายเดือนก็คือเป็น สามสิบแปดจุดสองสอง บาท เนื่องจากว่าเราใช้ไฟไปเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะคะ ดังนั้นค่าไฟฟ้าฐานของเราเนี่ย เราก็หาได้จากสมการพลังงานไฟฟ้านะคะ บวกกับค่าบริการก็คือ เก้าร้อยเก้าจุดสี่สี่ บาท บวกกับ สามสิบแปดจุดสองสอง บาท คำตอบก็คือ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก บาท นะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นที่สอง หาค่าไฟฟ้าผันแปร โดยค่าพลังงานไฟฟ้าผันแปรนะคะ เราก็จะหาได้จาก จำนวนพลังงานไฟฟ้าคูณอยู่กับ ค่า เอฟ ที โดยจำนวนพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เราใช้ไป สองร้อยห้าสิบ หน่วย ก็คูณอยู่กับลบ สิบเอ็ดจุดหก สตางค์ต่อหน่วย ก็คือจะได้ออกมาเป็นลบ สองพันเก้าร้อย สตางค์ ทีนี้ หนึ่ง บาทนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย สตางค์ ดังนั้นเราก็เลยได้ออกมาเป็นลบ ยี่สิบเก้า บาท ต่อมาค่ะ ขั้นที่สาม คำนวณหาค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เราจะคำนวณค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ได้จากค่าไฟฟ้าฐานบวกกับค่าไฟฟ้าผันแปร แล้วก็คูณกับ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือค่าไฟฟ้าฐานของเราเนี่ย เท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก บาท บวกกับ ลบ ยี่สิบเก้า บาท คูณกับ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย เราก็จะได้คำตอบนะคะ ออกมาเป็น หกสิบสี่จุดสามหนึ่ง บาท แล้วก็เราจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าค่ะ เท่าไหร่นะคะ ก็คือจะต้องเอาค่า ไฟฟ้าฐานเนี่ย บวกกับค่าไฟฟ้าผันแปร แล้วก็บวกกับค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยค่าไฟฟ้าฐานของเราเนี่ย เท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก บาท บวกกับค่าไฟฟ้าผันแปรก็คือ ลบ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ หกสิบสี่จุดสามหนึ่ง บาท คำตอบออกมาได้เป็น เก้าร้อยแปดสิบสองจุดเก้าเจ็ด บาทค่ะ